เอ๊ะ ทำไมประตูห้องแม่หญิงยังปิดลั่นดานอยู่ล่ะ จะเรียกดีไหมนะ แต่แม่หญิงก็ไม่เคยนอนตื่นสายนี่นา ลองเรียกดูดีกว่า แม่หญิง แม่หญิงเจ้าคะ
เข้ามาสิกำไล วันนี้ฉันได้ไข้ ไม่ใคร่สบายเท่าไหร่
แม่หญิงพี่คุณไม่สบาย พี่ขุนทองก็ตื่นสาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันตรงไหน
นั่นสิเจ้าคะ เดี๋ยวกำไรจะไปหายามาให้
กำไลไปแล้ว คงจะพูดเรื่อยเปื่อยไปตามประสา แต่เราสิ เหมือนวัวสันหลังขาด เห็นอีกาบินผ่านก็ตกใจ กำไล
ไม่ใช่นางกำไลดอกพิกุล วันนี้คงจะวุ่นวายกันใหญ่
มีเรื่องอันใดหรือจ๊ะแม่
เจ้าคุณยมราชจะมาเยี่ยมเรือนเราน่ะสิ
พระยายมราชมา ท่านจะมาจับนักโทษอาญาแผ่นดินอีกหรือเปล่าจ๊ะ แล้วคุณพ่อจะมีความผิดอันใดไหม
ไม่ต้องตกใจอย่างนี้ ท่านมาด้วยเรื่องดี ที่เป็นมงคลต่างหากล่ะ หมื่นกล้านี่ เขาเป็นคนเข้าตามตรอกออกตามประตูดีนะ อุตส่าห์ไปขอร้อง ท่านเจ้าคุณยมราชมาเป็นเท่าแก่สู่ขอพิกุลของแม่ให้กับเขา
ไม่นะจ๊ะแม่ พี่กุลไม่เอา
ไม่เอาอันใด จะทำให้แม่กับคุณพ่อเสียหน้าไม่ได้นะงานนี้ ไม่งั้นแล้วก็ มีหวังถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกกันทีเดียวเลยล่ะ นั่นนางกำไลยืนชะงักอยู่ทำไมล่ะ รีบมาแต่งตัวให้ลูกสาวข้าเดี๋ยวนี้ เร็วๆเข้าสิ
เจ้าค่ะนี่แม่ แย่แล้วแม่หญิง
กำไล ช่วยวิ่งไปบอกขุนทองที
บอกเรื่องอันใดเจ้าคะ
ก็เรื่องนี้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนี่
พี่ขุนทอง พี่ขุนทองอู้ พี่ขุนทองอยู่ไหน เอ๊ะ เราไม่อยากเจอหน้าพี่ขุนทองสักเท่าไหร่นี่นา แม่หญิงไม่น่า อุ้ย
ขวัญอ่อนจริงนะกำไล มานี่เดี๋ยวข้าจะเรียกขวัญให้
นี่อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ เพราะพี่ขุนทองอาจจะตกใจหรือขวัญอ่อนกว่าฉันก็ได้
ต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายลงมาตรงหน้าข้ายังไม่ตกใจ แล้วเรื่องอันใด
ก็เรื่องพระยายมราชจะเป็นเท่าแก่มาสู่ขอแม่หญิงพิกุลให้หมื่นกล้าในวันนี้ ไม่ใช่แค่เจรจาทาบทามเหมือนวันก่อนด้วยนะพี่ เป็นยังไง เรื่องเนี้ยหนักยิ่งกว่าฟ้าถล่มไหม พี่ขุนทองถึงได้อึ้งจนพูดจาอะไรไม่ออกอย่างเงี้ย
ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอม แต่ข้าจะทำยังไงดีอะ
แม่หญิงพิกุลก็พูดเหมือนกันอย่างเงี้ย พี่ขุนทองไม่ต้องมาปิดบังฉัน พี่รักกับแม่หญิงพิกุลใช่ไหม บอกมาเถอะ นางกำไลมันทนฟังได้
ไม่ใช่รักแค่นั้นนะกำไล ข้าทำชั่ว ทำผิดใหญ่หลวงกับแม่หญิงไปแล้วล่ะ
พี่ขุนทอง
พี่กุลกราบเจ้าค่ะ
นี่นะหรือ ลูกสาวคนงามของคุณหลวงที่หวงราวกับจงอางหวงไข่ หน้าตาดูหมดจดกิริยามารยาทก็เรียบร้อยราวกับผ้าพับไว้ หมื่นกล้านี่นับว่าตาถึงจริงๆนะ
ขอบพระคุณเจ้าคุณพี่ที่ชื่นชมแม่พิกุลของดิฉันเจ้าค่ะ
งั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ <coughs> วันนี้วันดีนับว่าเป็นสีวัน ตัวฉันพญายมราชอำมาตย์ชั้นผู้ใหญ่ ขอเป็นเท่าแก่สู่ขอแม่หนูพิกุล ของหลวงพิชิตไพรีกับแม่บุญเรือน ให้เป็นคู่ครองของหมื่นกล้ากลางสมอหลานชายฉันคนนี้ แม่หนูมีอะไรจะขัดข้องไหม
เราอยากจะปฏิเสธออกไป แต่แม่เอาเล็บมาจิกขาเอาไว้ ทำให้เหมือนน้ำท่วมปาก พูดไม่ออก บอกไม่ได้
ว่ายังไงล่ะพิกุลลูกพ่อ
ลูกสาวของดิฉันเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ ย่อมแล้วแต่พ่อแม่อยู่แล้วเจ้าค่ะ หรือจะถือว่าการนิ่งอย่างนี้เป็นการตอบรับก็ได้
ฉันก็ยินดีที่ทุกฝ่ายตกลงปลงใจกันได้อย่างนี้ แม่กลิ่นกับหลวงอัคคีไปดูฤกษ์งามยามดีกันมาแล้วหรือยังล่ะ
ทีแรกก็กะว่าจะมั่นหมาย แต่ลูกชายเขาใจร้อนเจ้าค่ะ ก็เลยใช้ฤกษ์มั่นในวันเพ็ญเดือนหน้า เป็นวันวิวาห์ซะเลยเจ้าค่ะ
อาจจะดูเหมือนเร็วไปนิดหนึ่งนะพี่หลวง แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะส่งข้าคนมาช่วยเตรียมงาน ให้พี่หลวงพี่ชิดใช้สอยเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ สำหรับเรื่องสินสอดทองมั่น
สองหูของพี่กุล มันอื้อชา จนไม่ได้ยินว่าเขาเจรจาอันใดกัน นอกจากคิดถึงวันเพ็ญเดือนหน้า คงเป็นวันที่พี่กุลอยากจะกลั้นใจตายให้รู้แล้วรู้รอดไปจริงๆ ขุนทองจ๋า
แม่พิกุลจะหนีหน้าพี่ไปไหน
หมื่นกล้ามีกิจอันใดกับฉัน
ทำไมเรียกซะห่างเหินกันอย่างเงี้ย อีกไม่กี่วันเราก็จะแต่งงานกันแล้วนี่นา รู้หรือเปล่าว่าพี่รักแม่พิกุลมากแค่ไหน
แต่ไม่ควรมาบังคับใจกันเช่นนี้ ฉันยังอยากอยู่ดูแลคุณพ่อกับแม่อีกหลายปี ยังไม่อยากออกเรือนตอนนี้
แต่พี่ทนรอไม่ไหวแล้วนี่จ๊ะ เห็นใจพี่เถอะนะ คนดี
ปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้นะ เรื่องอะไรมาข่มเหงฉัน
คนรักกันเขาทำกันยิ่งกว่านี้ด้วยซ้ำไป แม่พิกุลอยากรู้ไหมว่าเขาทำกันยังไง
ขุนทอง ขุนทองมานี่
ขอรับแม่หญิง
ไอ้ไพร่สถุนวุ่นวายซะจริงๆมึงรีบไสหัวออกไปให้พ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้
ขุนทอง ไม่ต้องไป
กูสั่งมึงไม่ได้ยินหรือยังไงวะ
ได้ยินขอรับ แต่กระผมรับคำสั่งเฉพาะหลวงนาย แม่นาย และก็แม่หญิงเท่านั้น
งั้นเดี๋ยวกูจะฟ้องอาหลวงให้เอาหวายนาบหลังเองซะ
ฉันชังผู้ชายขี้ฟ้องเต็มที ถ้าหมื่นกล้าไม่อยากให้ฉันชังยิ่งกว่านี้
งั้นพี่ไม่ฟ้องก็ได้ ไอ้ขุนทอง มึงรู้ไหมว่ากูกับแม่หญิงของมึงจะแต่งงานกันในวันเพ็ญหน้าเนี่ย เหลืออีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น พอแต่งแล้วก็จะพาแม่หญิงของมึงออกเรือนไป ที่เนี้ยน้ำหน้าอย่างมึงจะมีปัญญาตามไปขัดคอกูเวลาจูจีอีกไหมฮะ <laughs>